คุณเคยรู้สึกไหมว่าความมั่นใจในตัวเองยังไม่มากพอจนพลาดโอกาสดีๆในชีวิตไปหลายครั้ง ความมั่นใจไม่ใช่สิ่งที่ติดตัวมาตั้งแต่กำเนิดแต่เป็นสิ่งที่สร้างขึ้นได้จากนิสัยเล็กๆ ที่เราทำทุกวัน คลิปนี้จะพาคุณไปค้นพบวิธีง่ายๆ ที่จะช่วยเพิ่มความมั่นใจทีละน้อยจนกลายเป็นพลังที่เปลี่ยนชีวิตได้จริง คุณจะได้เห็นว่าความมั่นใจไม่เพียงช่วยให้คุณกล้าแสดงออกมากขึ้น แต่ยังส่งผลต่อการงานความสัมพันธ์และความสุขโดยตรง ถ้าคุณอยากเริ่มต้นสร้างชีวิตที่มั่นคงและก้าวหน้า ความมั่นใจคือกุญแจที่คุณต้องมีและคลิปนี้จะช่วยให้คุณเปิดมันออกมาได้ ความมั่นใจในตัวเองเป็นพื้นฐานสำคัญที่ส่งผลต่อการใช้ชีวิตในทุกด้านอย่างลึกซึ้ง ทั้งเรื่องการงานความสัมพันธ์การตัดสินใจ และการพัฒนาตัวเอง หลายครั้งคนที่มีความสามารถพอๆกัน แต่แตกต่างกันที่ระดับความมั่นใจกลับได้ผลลัพธ์ชีวิตที่แตกต่างอย่างสิ้นเชิง ความมั่นใจไม่ได้หมายถึงการกล้าแสดงออกหรือพูดเสียงดังเสมอไป แต่คือความเชื่อมั่นภายในว่าตัวเองมีคุณค่ามีศักยภาพ และสามารถเผชิญหน้ากับความท้าทายต่างๆ ได้อย่างมั่นคง นิสัยเล็กๆ ที่ช่วยสร้างความมั่นใจเกิดขึ้นจากการฝึกฝนในชีวิตประจำวันไม่ใช่สิ่งที่ใครมอบให้แต่เป็นสิ่งที่สร้างขึ้นได้ จากการลงมือทำ เช่นการดูแลสุขภาพกายใจที่ดี เพราะเมื่อร่างกายแข็งแรง และมีพลังงานสมองก็จะทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ สิ่งนี้ทำให้เรารู้สึกพร้อมและมั่นใจมากขึ้นในการเผชิญกับงานหรือสถานการณ์ต่างๆ การใส่ใจในรูปลักษณ์ภายนอกก็เป็นอีกปัจจัย เพราะเมื่อแต่งกายดีสะอาด และดูดีในแบบที่เหมาะกับตัวเอง ก็จะช่วยส่งเสริมความรู้สึกภาคภูมิใจ และเพิ่มพลังบวกให้กับการปรากฏตัวต่อหน้าผู้อื่น อีกหนึ่งนิสัยสำคัญคือการฝึกพูดคุยกับตัวเองในเชิงบวกคำพูดที่เราบอกกับตัวเองทุกวันส่งผลอย่างมากต่อความเชื่อมั่นภายใน ถ้าเรามักคิดว่าเราทำไม่ได้ หรือไม่เก่งพอจิตใจก็จะอ่อนแรง และไม่กล้าลงมือทำ แต่ถ้าเราฝึกเปลี่ยนคำพูดเป็นกำลังใจให้กับตัวเอง เช่นเราทำได้เรามีคุณค่า หรือแม้แต่การยอมรับความผิดพลาดว่าเป็นโอกาสเรียนรู้ก็จะทำให้ความมั่นใจเติบโตขึ้นเรื่อยๆ การตั้งเป้าหมายเล็กๆ และทำให้สำเร็จอย่างต่อเนื่องก็เป็นเส้นทางที่ดีในการสร้างความมั่นใจ เพราะทุกครั้งที่เราสามารถทำตามเป้าหมายได้ไม่ว่าจะเล็กน้อยเพียงใดมันจะกลายเป็นหลักฐานยืนยันกับตัวเองว่าเรามีความสามารถและสามารถพึ่งพาตัวเองได้ การสะสมชัยชนะเล็กๆ นี้ จะกลายเป็นพลังใจที่ยิ่งใหญ่ เมื่อเจอกับเป้าหมายที่ยากขึ้นในอนาคต นิสัยเล็กๆ อย่างการกล้าพูดกล้าแสดงความคิดเห็น ก็ช่วยสร้างความมั่นใจได้ เมื่อเราเริ่มจากการกล้าแสดงออกในวงเล็กๆ เช่นการแสดงความคิดเห็นในการประชุมเล็กๆ หรือพูดคุยกับเพื่อนร่วมงาน การได้รับการยอมรับหรือแม้แต่การได้ฝึกฝนบ่อยๆ จะทำให้เรามั่นใจมากขึ้นเมื่อต้องเผชิญหน้ากับเวทีใหญ่ การเรียนรู้และพัฒนาทักษะอย่างต่อเนื่อง ก็ช่วยเติมความมั่นใจ เพราะความมั่นใจที่แท้จริงไม่ได้มาจากการหลอกตัวเอง แต่มาจากความรู้สึกว่าเรามีความสามารถ และมีสิ่งที่จะมอบให้กับโลกนี้ การอ่านหนังสือการเรียนรู้ทักษะใหม่ หรือการฝึกซ้อมสิ่งที่เราต้องใช้ในงานประจำล้วนเป็นวิธีที่ทำให้เรามั่นใจได้ว่า พร้อมสำหรับความท้าทายต่างๆ เมื่อมองในชีวิตจริงของคนดังเราจะเห็นว่าความมั่นใจเป็นตัวผลักดันสำคัญ เช่นสตีฟ จ็อบส์ไม่ได้เป็นวิศวกรที่เก่งที่สุดในโลก แต่ความมั่นใจในวิสัยทัศน์ และความสามารถในการสื่อสารทำให้เขาสามารถชักจูงผู้คนให้ร่วมสร้าง Apple จนกลายเป็นบริษัทที่เปลี่ยนโลก เขามีทั้งช่วงที่ล้มเหลวถูกไล่ออกจากบริษัทที่ตัวเองก่อตั้ง แต่ความมั่นใจในศักยภาพของตัวเองทำให้เขากลับมาสร้างผลงานที่ยิ่งใหญ่ได้อีกครั้ง อีกตัวอย่างที่เห็นได้ชัดคือไอดอลหรือนักแสดงที่ก้าวมาจากจุดเล็กๆหลายคน ไม่ได้มีพรสวรรค์โดดเด่นเหนือใคร แต่เพราะพวกเขามีความมั่นใจพอ ที่จะก้าวขึ้นเวทีแสดงออก และเผชิญกับคำวิจารณ์ทำให้พัฒนาจนกลายเป็นศิลปินที่ประสบความสำเร็จ หากพวกเขาเลือกที่จะไม่มั่นใจและหยุดเพราะความกลัวคงไม่มีวันที่ผู้คนจะได้เห็นศักยภาพที่แท้จริง ดังนั้นความมั่นใจในตัวเองไม่ใช่สิ่งที่ใครมอบให้แต่คือผลลัพธ์จากนิสัยเล็กๆ ที่ทำอย่างต่อเนื่องในทุกวัน เมื่อเราหมั่นฝึกฝนตัวเองในด้านสุขภาพความคิดการลงมือทำและการเรียนรู้เราจะสร้างหลักฐานความมั่นใจที่มั่นคง และสิ่งนี้จะสะท้อนออกมาในทุกมิติของชีวิต ไม่ว่าจะเป็นการงานความสัมพันธ์หรือความสุขส่วนตัว ความมั่นใจจึงเปรียบเหมือนเสาหลักที่จะช่วยให้เราก้าวเดินได้อย่างมั่นคงในทุกเส้นทางชีวิต สุดท้ายนี้ความมั่นใจไม่ใช่เรื่องของการแสดงออกให้ใครเห็น แต่คือการที่เรากล้าที่จะเชื่อในตัวเองและสิ่งที่เราทำ นิสัยเล็กๆ ที่คุณค่อยๆ สร้างขึ้นในทุกวันจะกลายเป็นพื้นฐานของความมั่นใจที่มั่นคงและยั่งยืน เมื่อคุณมั่นใจมากขึ้นคุณจะกล้าคิดกล้าพูด และกล้าลงมือทำสิ่งที่ใฝ่ฝันได้ชัดเจนยิ่งกว่าเดิม และนั่นจะเป็นพลังที่ทำให้คุณก้าวข้ามข้อจำกัดเดิมๆ และเปิดประตูไปสู่โอกาสใหม่ๆในชีวิต จำไว้ว่าความมั่นใจไม่ได้อยู่ไกลเกินเอื้อมมันอยู่ในตัวคุณเพียงแค่คุณเริ่มลงมือทำตั้งแต่วันนี้ สุดท้าย หากคุณคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องเกมแห่งชีวิตด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณครับ